ที่หน้าตึกกระทรวงแรงงานได้มีพิธีปฏิญาณตนก่อนออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบคนต่างด้าวและสถานประกอบการที่เริ่มพร้อมกันทั่วประเทศครับ
จะมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าหวั่นว่าคนต่างด้าวเถื่อนจะทะลักนำเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเข้ามาจึงสั่งการให้กรมการจัดหางานบูรณาการร่วมกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและกองบังคับการการปราบปรามการค้ามนุษย์จัดชุดปฏิบัติการออกไล่ล่าตรวจจับปรับครับ
แต่วันนี้ถ้าผมตรวจเจอของพี่น้องสื่อมวลชนมี แล้วผม ไม่ดำเนินตามบังคับใช้กฎหมายข้าราชการที่เข้าไปตรวจเนี่ยจะมีปัญหาแทนตอนนี้แต่ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับ
แรงงานต่างด้าวสามสัญชาติต้องเข้ามาทำงานแบบ เอ็ม โอ ยู เท่านั้นนะครับชุดปฏิบัติการพบนายจ้างที่ใช้แรงงานต่างด้าวเถื่อนโทษหนักจับปรับทันทีครับ ขึ้นเรือจากท่าเรือวัดสนามเหนือไปชุมชนเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับดอกเตอร์สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.เปิดโครงการคปภ.เพื่อชุมชนปีห้าครับ
ไปคุยกับเกษตรกร ไปคุยกับผู้ที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรารู้สภาพปัญหาต่างๆ และความต้องการของเขา แล้วก็จะได้ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็พร้อมที่จะมีทีมเข้าไปช่วยเหลือถ้าเรื่องของความต้องการเรื่องผลิตภัณฑ์ประกันภัยเนี่ยเราก็จะมาปรับปรุง ในส่วนของผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่มันมีอยู่แล้วให้มันดียิ่งขึ้นหรือ
เลขาธิการคปภ.บอกว่าโครงการคปภ.เพื่อชุมชนปีห้านี้ลงพื้นที่ครั้งแรกไปแล้วที่ชุมชนวัดจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาผลที่ได้รับก็คือได้รูปแบบการประกันภัยในศาสนสถานประกันภัยให้กับวัดว่างั้นเหอะ
เมื่อเกิดอัคคีภัยแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายกับโบสถ์กุฏิต่างๆเนี่ยแล้วเมื่อไปตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่มีที่ใดเลยที่ทำประกันภัย เราก็ร่วมมือกับทางภาคอุตสาหกรรมประกันภัยนำเอาตัวประกันภัยประกันอัคคีภัยเนี่ยไปมอบให้กับสาธารณสารก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็สามารถที่จะทำบุญนอกเหนือจากถวายจตุปัจจัยถวายอาหารแล้วเนี่ย การนำเอา กรมธรรม์ประกันภัยสาธารณสารเนี่ยไปมอบให้กับทางวัดนะครับหรือในส่วนของโบสถ์หรือในส่วนมัสยิดต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางเราส่งเสริม
ในลำดับต่อไปจะตระเวนไปภาคเหนือชุมชนบ้านนาคูหาอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ภาคเหนือตอนล่างชาวเขาบ้านเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ภาคใต้ชุมชนเกาะมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตภาคตะวันออกวิสาหกิจชุมชนรักเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเตรียมปัญหาเตรียมความต้องการไว้นะบริษัทประกันภัยพร้อมที่จะสร้างกรมธรรม์สนองความต้องการของชุมชน หนึ่งภาคหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเจ้านายปูนปูน